ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีจำนวนร้านอาหารเทียบกับจำนวนประชากรถือว่าเยอะเรามีเจ้าของร้านอาหารในเมืองไทยเกือบสี่ล้านรายครับจะมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่อยู่รอดเกินสามปีนั่นหมายถึงอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เปิดร้านเนี่ยเขาจะเจ๊งภายในสามปีแรกเลยผมทำอาหารไม่เป็นเลยเราก็ไปหาทุกอย่างในออนไลน์เท่าที่เราพอหาได้ก็เลยไปทำการบ้านจนออกมาเป็นชื่อร้าน Penguin Eat Shabu คิดในใจนะครับกูรวยแน่
เพราะอะไรเพราะมันมีสไตล์หรือคุณอร่อยเป็นพิเศษหรือมันยังไง Life Hack วันนี้จะชวนท่านผู้ชมมาคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่ผมว่าในประเทศไทยเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความหลากหลายมีความ แตกต่างและก็มีปริมาณและจำนวนของผู้ประกอบการเยอะมากผมว่าตามความคิดผมนะเยอะเป็นอันดับต้นๆของโลกนั่นคือธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับร้านอาหารเลยเนี่ยมีตั้งแต่ถูกมากจนกระทั่งแพงมากก็มีแต่ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นมันก็มีการเติบโตมันมีการล้มหายตายจากมันมีการได้ดั่งใจและไม่ได้ดั่งใจและท่ามกลางสิ่งนั้นเรายังเจอวิกฤตระลอกต่างๆที่คงจะมาอีกเรื่อยๆแหละเปลี่ยนไปทั้งแบบมาจากธรรมชาติทั้งมาจากผลงานของมนุษย์วันนี้จะคุยกับน้องต่อธนพงษ์วงศ์ชินศรีเจ้าของร้าน Penguin Eat Shabu
ครับ
ตอนนี้มีแปดสาขา
ตอนนี้มีแปดครับ
ในเวลากี่ปีครับ
ในเวลาหกปีครับพี่ดู
คุณยังอยู่ใน เอส เอ็ม อี ไหมยังถือเป็น
ยังยังเป็นขนาดเล็กอยู่
อ่าแต่ถ้ามีร้อยสาขาไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ก็จะเป็นอีกอีกสเกลหนึ่งครับอีกไซส์หนึ่ง
อ่า ผ่านโควิดมาได้ด้วยดีไหม
ก็เกือบไม่รอดเหมือนกันครับ
เวลาเกือบไม่รอดเนี่ยจะได้ชุดความรู้ที่จะเอามาแบ่งปันกันได้ว่า
มากๆใช่ครับ
ทำไงให้มันรอดแล้วเราเจออะไรบ้างแล้วไปเปรียบเทียบกันสมมติท่านผู้ชมทำร้านอาหารอยู่ฉันฉันรอดแบบไหนฉันไม่รอดแบบไหนแล้วดูซิว่าคุณต่อทำยังไง
ครับ ครับ
นะครับเล่าเรื่องภาพรวมของธุรกิจร้านอาหาร ให้ให้เราฟังหน่อยเท่าที่คุณต่อรู้เพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นคนอยากเผยแพร่ข้อมูลเรื่องนี้ให้ให้สู่กัน
ครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีจำนวนร้านอาหาร
อืม
เทียบกับจำนวนประชากรถือว่าเยอะเรามีเจ้าของร้านอาหารในเมืองไทยเกือบสี่ล้านรายครับ
อืม โอ้โห
ประชากรเรามี หกเจ็ดสิบ ล้านคน
เยอะมากนะ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่ง เกือบครึ่งหนึ่งเป็นสตรีทฟู้ดครับนั่นหมายถึงว่าคนทั่วไปเนี่ยแหละครับทำร้าน
ใช่
แต่ข้อมูลที่น่ากลัวกว่านั้นคือจะมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่อยู่รอดเกินสามปีนั่นหมายถึงอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เปิดร้านเนี่ยเขาจะเจ๊งภายในสามปีแรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คุณรวมทั้งแบบแบบขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กหมดเลยเหรอ
รวมหมดเลยครับรวมหมดเลยครับ
ตายเก้าสิบนะ
ตายเก้าสิบครับเราไม่เคยรู้ข้อมูลตรงนี้แล้วเราก็คิดว่าธุรกิจร้านอาหารคนคนเขาชอบคิดว่ายังไงก็ต้องกิน
เฮ้ย นั่นดิ
เศรษฐกิจไม่ดียังไงก็ต้องกินใช่เขากินครับแต่เขาก็กินจำกัดแต่คนที่มาแบ่งก้อนเค้กมันเยอะครับมันก็ต้องมีคนที่ลูกค้าเลือกและลูกค้าไม่เลือกข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เลยครับ
ไม่ได้เพราะโควิดอย่างเดียวแล้วอันนี้
ไม่ใช่ครับโควิดแค่เป็นตัวเร่งให้มันเกิดเร็วขึ้นครับ
อ่าถือว่าปกติไหมหรือวงจรชีวิตของธุรกิจประเภทนี้มันสั้นต้องเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นต่อ
ผมว่ามันเป็นเพราะการเข้ามาในธุรกิจมันง่ายมันไม่มีกฎระเบียบข้อกฎหมายที่ แข็งแรงหรือชัดเจนมากนัก มันทำให้ใครตกงานก็มาทำอาหารขาย ใครอยากมีอาชีพเสริมก็มาทำอาหารขาย
อืม
ใครมีธุรกิจหลักอยู่แล้ว อยากมีธุรกิจที่ชวนเพื่อนมาได้
อืม
ก็มาทำอาหารขาย
ก็อ่าแต่ว่ามองได้อีกแง่หนึ่งก็คือคนเข้ามาทำอาจจะทำโดยความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไม่ดีพอ
ครับ ไม่เยอะ ใช่ครับ เพราะว่าเราไม่มี คณะหรือสาขาที่สอนการทำร้านอาหาร เรามีแต่สาขาที่สอนทำอาหาร
อืม
ซึ่งการทำอาหารกับการทำร้านอาหารมันเหมือนจะเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
อืมต้องแยกนะทำอาหารส่วนหนึ่งไอ้บริหารธุรกิจนี่อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
ตัวคุณเริ่มยังไงครับ
ตัวผมจริงๆเป็นสถาปนิกเหมือนกับพี่ดูอะครับเมื่อประมาณสักหกปีที่แล้วพอดีที่บ้านก็ประสบปัญหาธุรกิจนิดหน่อยที่ทำให้ผมกับพี่ชาย
อ่าโอเค ครับ
เราจึงต้องออกมาดูแลครอบครัว ซึ่งตอนนั้นเราก็เปิดบริษัทออกแบบเล็กๆ
ครับ
ซึ่งก็คิดว่าระยะยาวคงไม่สามารถดูแลครอบครัวทั้งหมดได้ขนาดนั้น เราก็อยากจะมีอาชีพเสริม
อืม
เหมือนคนอื่นเลยครับ เราก็มาดูที่ธุรกิจร้านอาหาร แต่เราชอบทำการบ้านอยู่แล้ว
อืม
research ก่อน
อืม
เฮ้ยทำไมไม่มีใครออกมาให้ความรู้เรื่องพวกนี้เลย
อืม
จะไปซื้อหนังสือว่าทำร้านอาหารทำยังไง ก็ไม่มีใครสอน
มีไหมเรามีตำราหรือมีพวกแบบนี้ไหม
ไม่มีครับเมืองไทยไม่มีเลยแม้แต่เล่มเดียว
อ๋อเหรอ
เราก็เลยไปขอเพื่อนๆหรือคนรู้จักว่าเออขอรู้ได้ไหมว่าทำร้านอาหารทำยังไง ขอดูครัวได้ไหม
ครับ
เขาบอกว่าไม่ได้หรอกของพวกนี้ต้องล้มเองเจ็บเองถึงจะเข้าใจ บอกว่า
อ่า
อ้าวแล้วที่บ้านเราล้มอยู่แล้วแล้วจะให้เราล้มอีกต่อหนึ่งเหรอ
อ่า
เราก็ไปหาทุกอย่างในออนไลน์เท่าที่เราพอหาได้เราก็เริ่มธุรกิจร้านขึ้นมา แต่เราก็มีการวิเคราะห์ว่าโอเค เราจะทำตัวเองให้แตกต่างจากตลาดยังไง ก็เลยไปทำการบ้านจนออกมาเป็นชื่อร้าน Penguin Eat Shabu เราทำอาหารไม่เป็นครับ ผมทำอาหารไม่เป็นเลย
อ่า
เราก็เลยไปดูว่าร้านอาหารประเภทไหนที่มันน่าจะพอวางระบบให้ขยายสาขาได้เยอะ เราก็จะเห็นว่ามีแบรนด์เจ้าตลาดที่เขาขยายสาขาได้เยอะ
ครับ
แล้วเราก็ไปดู Market Size ของตลาดนี้ว่า โอ้โห มัน สองหมื่น กว่าล้านเนี่ย แล้วมีอัตราการเจริญเติบโตเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อืม
เราวิเคราะห์เทรนด์ว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะเจอจุด peak แต่ว่าอาจจะใช้เวลาสัก สองสาม ปี
ครับ
ถ้าช่วงเนี้ยเราเราวิ่งไปก่อน แล้วก็สร้างฐานแฟนเราให้ได้
ครับ
หาช่องว่างการตลาดให้ได้ เราคิดว่า เฮ้ย มีลุ้นอยู่ได้ เราก็เลยยอมอ่ะลองลงดูว่าแบบเราจะทำร้านได้ยังไงบ้าง ร้านอาหารชาบูส่วนใหญ่สมมุติว่าไปตั้งอยู่ข้างนอกห้างถูกไหมครับ เงินลงทุนอยู่ประมาณสัก สาม ล้านถึง ห้า ล้านบาทถ้าไปอยู่ในห้างอาจจะเป็น
อืม
ห้า ล้านถึง สิบ ล้านบาท
อ่า
แต่ถ้าเรามีตังค์หนึ่งล้านบาทอะเท่ากับเราต้องหาตังค์ให้ได้อีก สามสี่ ล้านบาทเพื่อไปทำ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าจะได้คืนทุนเมื่อไหร่
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราอยากได้คืนทุนเร็วขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถขายให้ได้มากขึ้นกว่าปกติ เราก็ต้องลงทุนน้อยกว่าปกติ
อืม
เราเลยมา break down ว่า หนึ่ง ล้านบาทเราจะไปทำอะไรได้บ้าง
อืม
ปรากฏว่า หนึ่ง ล้านแทบทำอะไรไม่ได้เลย เราก็เลย
นั่นดิผมกำลังคิดว่าคุณแต่งร้านสร้างร้านขึ้นมาหมดแล้วมั้ง
เราเป็นสถาปนิก
เออ
เราสามารถเอาวัสดุราคาถูก แต่มาสร้าง value ด้วยดีไซน์ให้มันดูมีสไตล์ขึ้นมาได้
อืม
ตอนนั้นก็ทำไซต์ก่อสร้างพอดีครับ เราก็เลยเอาสังกะสีที่เขามุงหลังคา
ไซส์อ๋อเหรอของคนงานก่อสร้างเนี่ย
เราก็รื้อมาพอดี
อ่า
เอาไม้ที่เขาทำเป็น
ไม้โครง
ไม้โครงครับเอามาเพาะเป็นโครงแทนที่จะเป็นโครงเคร่าอย่างอื่น
อ่า อ่า
เอาสีที่เหลือจากไซต์ก่อสร้างก็มาทาสีแล้วเราวางสไตล์ว่าร้านเพนกวินเราจะเป็นร้านที่ไม่เนียบความไม่เนียบคือจุดขายเราก็เลยทำร้านได้จบอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านพอดีเลยครับแล้วก็เปิดเป็นร้านขึ้นมา
สาขาเดียว
สาขาเดียว
อยู่ในห้างหรือ stand alone
stand alone นอกห้างครับอยู่ที่สะพานควายแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยสิ่งเดียวที่จะทำให้เราเกิดขึ้นมาได้คือการตลาดออนไลน์
นอกห้าง อืม
ณวันนั้นคือเราเริ่มทำ Facebook เลยเราเป็นร้านแรกๆที่เริ่มยิง ad Facebook อะครับตอนนั้นก็กลายเป็นว่าเฮ้ยยิง
ครับ
ad แล้วมันมาเฮ้ยทำคอนเทนต์สนุกสนุกเฮ้ยคนชอบ
อืม อืม
คนกดไลค์เรามากขึ้น
อืม
มันก็เริ่มสนุกหาวิธีการไปเรื่อยๆจนสักเดือนเดือนที่สามเดือนที่สี่เดือนที่ห้าเนี่ย ลูกค้าเริ่มต้องต่อคิวลูกค้าเริ่มต้องจองล่วงหน้าแหละ
อืม
พอเดือนที่ห้าเราคืนทุนอันนี้
เร็วมากนะนี่นี่เกินดีกว่าแผนด้วยนะ
ดีกว่าแผนเราคิดว่าประมาณปีครึ่งคืนทุนนะครับ
เพราะอะไรเพราะมันมีสไตล์หรือคุณอร่อยเป็นพิเศษหรือมันยังไง
คือคือผมว่า
วิเคราะห์ตัวเองให้หน่อย
ผมผมว่า positioning ของผมทีแรกเนี่ยรสชาติผมทำแตกต่างจากตลาดชาบูที่มันเป็นต้นตำรับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะโฆษณาความเป็นญี่ปุ่นน้ำซุปแบบญี่ปุ่น
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งน้ำสุกี้มันจะเป็นน้ำดำที่ซดไม่ค่อยได้แต่เวลาไปจุ่มกับเนื้อจุ่มกับไข่ไข่ดิบแล้วมันอร่อยถูกไหมครับแต่เราคิดว่าวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าแถวที่เราไปอยู่อ่ะ
อืม อืม
เขาติดกับการซดน้ำซุปก่อนที่เนื้อจะมาอะไรมาเราเลยพยายามสร้างความหลากหลายแล้วเราไม่เสนอความเป็น
อืม
traditional
อืม
เพราะถ้าเกิดเสนอความเป็นต้นตำรับผมจะสู้กับเจ้าตลาดไม่ได้เราเลยเสนอความสนุกเข้ามา
อ่า
ซึ่งเหมาะกับออนไลน์แล้วปกติเราไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นร้านชาบูเวลาจะถ่ายรูปอะครับซูชิก็จะไม่ค่อยชัดเนื้อก็จะไม่ค่อยสวยเพราะไฟมันสลัวสลัว
อ่า
ผมวิเคราะห์ pain ลูกค้าตรงนั้นเราเลยใส่ไฟ
ของคุณคือคนคนหนุ่มคนสาวคนที่แบบจะกินอะไรต้องถ่ายรูปให้เพื่อนดู
ใช่ครับ เราวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าก่อนว่าเขาเขาแชร์แชร์ก่อนกิน
อืม อืม
เราก็เลยทำให้สว่างที่สุดแล้วส่องกลางโต๊ะถ่ายยังไงก็สวย อาหารทุกอย่างของผมจัดเพื่อถ่ายลงออนไลน์
อ่า
คือเราปรับตัวเข้าหาลูกค้า
อ่า
ปรากฏว่าถูกจริตกับลูกค้าคนรุ่นใหม่แล้วพอบริการเราดีรสชาติเราดี
อ่า
เขาก็กลับมาซ้ำครับเขาก็ไปแชร์บอกเพื่อนเพราะไม่งั้นคือเขาไม่รู้จะแชร์อะไรเขาจะแชร์แค่ผักแชร์แค่หมูมันคนไม่กดไลค์เขาอะครับ
อ่า อ่า
เรามีอย่างอื่นให้เขาแชร์
มันต้องมีของเล่นมีอะไรเพิ่มขึ้นมา
ใช่แล้วเราก็เริ่มให้ความสำคัญเรื่องการบริการแบบสนุกแบบเป็นกันเอง
ยังไงครับ
เราก็ให้พนักงานชวนคุยกับลูกค้าได้เราสอนเขา take care ลูกค้าลูกค้าพามาลูกเล็กพนักงานเรามีลูกเล็กอุ้มลูกเลี้ยงแทนลูกค้าลูกค้าก็ชอบเพราะเขาก็กินอย่างสนุกอะไรแบบนี้เราพยายามใส่ใจในเรื่อง
อ๋อ อ่า
detail พวกนี้แล้วทำให้เราเกิดมาในตลาดได้ครับ
โอเคหลังจากนั้นเราเพิ่มสาขา
แล้วเรา ก็ไม่ถึงปีเราก็ตัดสินใจขยายสาขาสองเพราะเราคิดว่าหูสาขาแรกเล็กนิดเดียวเรายังได้รายได้และกำไรตั้งเยอะ
อืม
สาขาสองเราต้องรวยแน่ๆเลย
ก็คิดง่ายๆคูณสองมันจะเป็นยังไงล่ะคูณสามมันจะเป็นยังไงล่ะอย่างนั้นใช่ไหม
เข้าใจว่าคนทำธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะคิดแบบเป็นสมการแบบนั้น
อ่า
ร้อยตารางเมตรทำรายได้เท่านี้ถ้าสองร้อยต้องคูณสองสิ
เออ คูณสองดิเออ
ครับก็เลยไปตัดสินใจเซ้งที่ที่หนึ่งริมถนนใหญ่เอาเงินหลายล้านที่ได้กำไรทั้งหมดอะไปเซ้งโดยมีการวิเคราะห์ตัวเลขเป็นอย่างดีเพราะเราชอบการวิเคราะห์ตัวเลขคิดในใจนะครับกูรวยแน่
อ่า ไปลง อืม
สองอาทิตย์หลังจากที่ลงเงินเป็นเจ้าของที่ถนนตัดครับ
ตัดตัดผ่านตัดออก
ตัดที่จอดรถหายหมดเลยครับที่เกือบหนึ่งไร่ไม่มีที่จอดรถเลยครับพี่ดู
อ๋อโดนเวรคืนโดยเราไม่รู้
ทั้งถนนรู้อยู่แล้วครับรวมถึงคนที่เซ้งให้เราครับ
แต่เราไม่รู้
เราไม่รู้ครับโทษใครไม่ได้เลยครับ
อ่าอันนี้แหละเหมือนผมก็เคยเคยโดนแบบดีจังเลยถนนตัดผ่านที่เราแล้วเข้าเข้าห้องนอนเลย
ครับ ตัดหมดเลยครับ
<laughs> ไฟหมดเลยอ่า
ณตอนนั้นเราโดนค่าเซ้งไปหลายล้านแล้วมีค่าเช่าตกเกือบเดือนละหนึ่งแสนนะครับ แล้วเราก็เลือกที่จะสู้ต่อคือเรา จ่ายค่าเช่าทิ้งจนกว่าถนนจะเสร็จเป็นเวลาสองปีกว่าเดือนละแสนทิ้งเลยครับ เสร็จแล้วอ้าวเงินหมดทำยังไงกู้นอกระบบครับ
โอ้ยดอกเบี้ย
กู้สินเชื่อส่วนบุคคลดอกเบี้ยละร้อยละยี่สิบกว่า
โอ้ย
แล้วก็ไปทำร้านอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะตอนนั้น
อ่า
เราก็มีหนี้สองก้อนที่เราจะต้องใช้เราก็ทำร้านสาขาสอง
อืม ครับ
แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาค่อยๆดีขึ้นก็เอาเงินกำไรที่ได้ไปใช้หนี้ใช้หนี้ใช้จนหมดเราก็ไปขยาย
อ่า
สาขาสามต่อทีนี้เราเข้าไปในห้างเลยครับตอนเข้าไปในห้างยังมีตังค์ไม่พอทำเลยเรายังขอผ่อนค่ามัดจำเลยครับกันเปิดสาขาสามได้
อืม ยังยังใช้กลไกของสาขาหนึ่งอยู่ใช่ไหม
ใช่สาขาหนึ่งนี่คือตัว feed feed เงินให้เรา
สิ่งที่ประสบความสำเร็จ อ่ะ อ่าโอเคไม่วิธีการนำเสนอวิธียังเหมือนเดิมเลยอ่าโอเค
เราก็ไปทำสาขา เหมือนกันเลยครับ ซึ่งพอสาขาสามเออสองสามเออยอดขายเริ่มเป็น step ขึ้นมาเริ่มเริ่มดี
ครับ
เราก็คิดว่ามีคนสอนว่าอยากฝากไข่ไว้ที่ตะกร้าใบเดียวนะ
ใช่อ่า
เราก็กระจายความเสี่ยงครับเราทำเป็นร้านชาบูซูชิ
อ่า
ฉันทำชาบู success ฉันมีซูชิอยู่บ้างทำไมฉันไม่เปิดซูชิเลยล่ะแล้วเป็น à la carte เลยคือไม่เป็นบุฟเฟ่ละ
อ่า อ่า
บุฟเฟ่กำไรน้อย
อ่าซูชิมันสั่งเป็นจานๆมันได้ได้ได้มากกว่า
กำไรแน่ๆคำหนึ่งร้อยกว่าบาท
อ่า
ชาบูเราหัวละสามสี่ร้อย
อ่า
รวยละ
อีกแล้วเลยอีกแล้ว
เราก็ เราคิดว่าเรารวยละ
โอเค
เราก็ไปปักใจกลางสีลมครับ
อืม
แล้วเราก็ไปสร้างร้านสวยเลยครับตั้งเป็นแบรนด์ใหม่เป็นแบรนด์ซูชิของเรา
ชื่อ
ชื่อเพนกวินอิชิครับมันเปิดหกเดือนแล้วมันก็ปิดเลยครับผม
สีลมเนี่ยเหรอ
ครับแล้วก็ภายในสองเดือนเนี่ยก็จะขาดทุนนิดหน่อยเราคิดว่าโอเคกำลังเรียนรู้
อืม
พอเข้าเดือนที่สามตึกประกาศว่าปิด renovate ตึกสามเดือน
ตึกที่เราเช่าอยู่
เช่าอยู่โดยไม่เคยบอกเรา
อุ้ย
แล้วก็ตอนนั้นจริงๆบริการเราก็ไม่ค่อยดีรสชาติก็ยังไม่ค่อยดีมาก
อ่า
ปรากฏว่าปิดไปสามเดือนขาดทุนอีกหลายล้านครับ
อ่า
พอเปิดกลับมาแล้วเหมือนกับแบบภาพมันหายไป
อ่า
กลายเป็นว่ามันก็เหมือนขาดทุนสะสม
อ่า
เราตัดสินใจปิดแล้วเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงหมดเวรหมดกรรมแล้ว ก็สตาร์ทขึ้นมาใหม่ทีนี้ก็ขยายสาขามาเรื่อยๆก็ไปเริ่มไปต่างจังหวัดเพราะเราคิดว่าเฮ้ยปักหัวเมืองใหญ่
อ่า
เราต้องไปหัวเมืองใหญ่ก็ไปเชียงใหม่
อะไรเชียงใหม่ภูเก็ต
เชียงใหม่ครับเราวิเคราะห์พฤติกรรมคนเชียงใหม่ดีแน่นอน
อ่าเชียงใหม่ ครับ
ก็เพิ่งปิดตัวช่วงโควิดครับ ตอนที่เราเจ๊งตอนนั้นเนี่ยเราโทษคนอื่นว่าโหเจ้าของที่ไม่แจ้งเราเราไปโทษคนอื่นพอผ่านไปสักพักกลับมาดูตัวเองอ๋อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นที่เรานี่
ข้อดีอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่คุณต่อเขาเจออะไรก็ตามแต่ จะไม่โทษชะตากรรม
ครับ
จะไม่โทษดวงทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันต้องมีเหตุ ต้องมีผลผลมาจากเหตุ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
จึงเกิดเป็นอขอให้เล่าเรื่องหนังสือนี้นิดนึงคุณคุณเป็นคนอยากจะเผยแพร่เรื่องนี้เพราะอะไรยังไงครับ
อ่า เพราะว่าตอนที่ผมเริ่มร้านอาหารนะครับมันไม่มีใครให้ความรู้กับเราเลยไปขอดูครัวใครก็ไม่มีใครให้ความรู้เราเลยบอกตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งเราพอจะยืนได้เราจะเผยทุกอย่างที่เราพอที่จะรู้และเป็นประโยชน์คนอื่นโดยไม่กัก เพราะวันที่เราหลังพิงฝาวันที่เราไม่มีใครช่วยเนี่ยถ้ามีใครสักคนยื่นเชือกเส้นเล็กๆให้เราอ่ะ เราก็ยังจะคว้าไว้ฉะนั้นเราอยากเป็นเชือกเส้นนั้นให้ผู้ประกอบการร้านอาหารในเมืองไทย